โอเคครับ ตอนนี้ 11:11 นาทีครับผม ผมใช้เวลาในการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผม เติมน้ำมันเรียบร้อย แต่ประเด็นเมื่อกี้ ฝนแอบตกนิดนึงครับเกือบลังเล เดี๋ยวก่อนตัดผมจะขนของบางอย่างขึ้นรถก่อนครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไล่ตัดฝั่งด้านนี้ ซึ่งจะพยายาม ตัดให้ได้เยอะที่สุดครับผม เพราะว่าจริงๆด้านตรงข้างรั้วนี่ค่อนข้างจะรกครับ ก็จะพยายามตัดจนสุดจนถึงต้นไผ่ตรงขอบบ่อด้านนู้นแล้วก็ไล่มาตรงนี้ครับ จะเอาเท่าที่เยอะที่สุดเท่าที่ไหว เท่าที่จะทำได้ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวลองมาลุยดูกันครับ ว่าจะอะไรขนาดไหน ก็คงเคลียร์ด้านนี้ไปด้วยครับ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันแฉะมันอะไรหรือเปล่า ก็ดูแล้วน่าจะแฉะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะตัดให้มันไปสุดด้านนู้นครับ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนตัดเดี๋ยวผมจะขนของขึ้นรถ ไปก่อนครับ เพราะ เหมือนฝนจะตกจริงๆ แต่ไม่รู้จะตกแรงหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับผม เดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวขอขนของ ขอเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วก็เหลือเครื่องตัดหญ้าไว้เครื่องเดียวกับอุปกรณ์ในการ ขันครับ โอเคครับเลยไม่มีเวลาไปเช็คเลยว่ามีอะไร มีหน่อไม้ มีอะไรไหม เดี๋ยวค่อยมาคุย เดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีครับผม ถ้ามีเวลาครับ ยุงก็ ค่อนข้างเยอะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ 11:53 ครับผม ผมทำการตัดแบบลวกๆเลยครับ โอ้ ตัดไปโดนต้นมะพร้าวมั่ง ตัดไปโดนต้นกล้วยมั่งครับ ก็เอาเท่าที่ได้ครับ ด้วยความที่ว่าหญ้ามันค่อนข้างจะสูงครับ เนี่ยครับ โดนต้นมะพร้าวต้นนี้ไปต้นหนึ่ง โดนต้นกล้วยไปตรงนี้ ตรงนู้นก็ไม่โดนต้นไผ่ ผมก็เลย ไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อยด้วยครับผม ก็เลยกะว่า เดี๋ยวขอพักสักครู่ แล้วก็ จะลองดูว่าด้านหน้าเนี่ยจะพอเคลียร์ได้ไหม ก็ เอาเท่าที่ได้ครับ ตอนแรกว่าจะมากวาดหญ้าต่อ สรุป โอ้ เหนื่อยกว่าที่คิดครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม เมื่อกี้ก็ น้ำมูกไหลกระจาย โอเค เดี๋ยวผมขอพักสักครู่ครับ คือจริงๆด้วยใบมีด มัน ไม่ค่อยจะคมแล้วนะครับ ก็เลย อันนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็มันเหมือนมี พวก เศษหญ้าเข้าไปพันข้างในนี้ครับ มันเลยให้หมุนไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวคงพักอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวมาลองจัดการด้านหน้านี้อีกหน่อยหนึ่งครับผม ก็เอาเป็นโซนๆไปแล้วกันครับวันนี้ก็โซนด้านหน้ากับโซนด้านข้างแบบรวบๆไปก่อน โอเค ผมคง ตัดอีกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่ครับผมทานน้ำก่อนวันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาทานเลย น้ำล้วนๆครับเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวจะต้องกลับละ ขอเลทสักหน่อยแล้วกันขออีกสัก15นาที เป็นอย่างน้อยหรือไม่ถึงก็ได้ครับเอาแค่ตรงนี้หมดก็พอ โอเคครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาตามชมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งครับผมก็จริงๆมันมีอยู่แต่ว่าเติมให้มันเต็มก่อนครับตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีครับ ใช้เวลาพักไปประมาณสักไม่ถึง 2-3 นาที สัก5 นาทีแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์ตรงนี้ครับผม แล้วก็เตรียมตัวเก็บของแล้วก็ไปตัดกล้วยแล้วก็ลองดูเช็คว่ามีหน่อไม้อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมเดี๋ยวคงตัดรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายจริงๆก็ตัดเท่าที่จะตัดได้ครับว่าเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าคราวหน้าค่อยมาตัดเพิ่มแล้วก็มากวาดยุ่งกวาดหญ้าอะไรก่อน ตอนนี้โล่งค่อยโล่งตาหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตรงแถวนี้อีกทีหนึ่งด้านคราวหน้าครับผม โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอตัดอีกหนึ่งช่วงเล็กๆครับผมเคลียร์แค่ตรงนี้ให้พอเสร็จพอแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุยกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เที่ยง15ครับผม เที่ยง16นาที ผมใช้เวลาประมาณ สัก10นาทีนิดๆ10นาทีกว่าๆครับ สัก อาตี15นาทีแล้วกันครับผม ผมทำการเคลียร์ด้านหญ้าแค่พอให้มัน โล่งๆเฉยๆครับ เอามาลุ้นไว้คราวหน้า ว่าฝนจะตกหรือเปล่า พายุจะเข้าอีกหรือเปล่าครับผม ก็อย่างที่บอกครับ ก็เลยจริงๆก็ตัดให้มันโล่งๆไปก่อน บางต้นก็ยังไม่โดนอะไรมัน เพราะว่าจริงๆภารกิจผมยังมีเยอะครับ ก็วันนี้ได้ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าไม่ติดธุระว่ามีนัดตอนบ่าย ตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่เลทไปก่อนนะครับกว่าจะขับรถไปถึงอีก น่าจะถึงประมาณบ่ายๆโอเคครับ ก็ทำได้เท่าที่เห็นครับผม ก็โอเคระดับหนึ่งครับ อีกสักพักคงจะเก็บของกลับครับผม แต่ เดี๋ยวจะเดินไปดูก่อน ว่าวันนี้มีผลผลิตอะไรเก่ากลับบ้านได้บ้างครับ เห็นหน่อพงหน่อไผ่ ออกอยู่ครับผมแต่มันยังเล็กอยู่ เอาไปดีหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม คงอาจจะพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เก็บของ นิดๆหน่อยๆแล้วก็ เตรียมตัวกลับบ้านครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูด้านหลังเลยครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค คลิปที่3ของ วันนี้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด คงจบเท่านี้ครับผมภารกิจ ได้เท่านี้ครับเท่าที่เห็นครับ โอเคครับเดี๋ยวคงมีคลิปสุดท้าย ก็คงไม่อะไรมากก็คือคงพาไปเดินไปดูครับว่ามี ผลผลิตอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง โอเคครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับผม